ที่ลานจอดอากาศยานกองกำลังนเรศวรค่ายวชิรปราการ จังหวัดตาก กองกำลังนเรศวรโดยชุดปฏิบัติการบินกองทัพบก กองกำลังนเรศวรได้ร่วมกับโรงพยาบาลค่ายวชิรปราการ พร้อมด้วยหมวดลาดตระเวนระยะไกลกองกำลังนเรศวร และกองร้อยทหารสารวัตรมณฑลทหารบกที่ 310 ได้ดำเนินการซักซ้อมแผนการปฏิบัติการด้านการบิน ตามแผนเผชิญเหตุ เมื่ออากาศยานเกิดเหตุฉุกเฉินค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างความพร้อมในการช่วยเหลือค้นหาและกู้ภัย ให้เป็นไปอย่างรวดเร็วและทันต่อสถานการณ์ ลดความสับสนในการปฏิบัติ พร้อมทั้งคำนึงถึงความปลอดภัยของกำลังพล และการสงวนรักษายุทโธปกรณ์อันมีค่าของกองทัพบก เพื่อให้ทางหน่วยบินนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาด้านการบินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตามแผนเผชิญเหตุของหน่วย ด้วยการบูรณาการการทำงานร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อการประสานงานสอดคล้องที่ดี และมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ